สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องพงหกหกหกนะครับ ช่องของผมก็นำเสนอพระเก่าเก็บสะสมนะครับนำออกมาให้ท่านได้ชมแล้วก็เปิดให้เช่าบูชานะครับหากท่านใดที่สนใจชมแล้วชอบนะครับก็ติดต่อมาที่ id line นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง ศูนย์ หก สี่ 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 นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับ ก็ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนอนะครับ อ, องค์แรกเลยนะครับเป็นพระผงนะครับเป็นสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อของหลวงพ่อคูณนะครับด้านหลังจะเป็นรูปของหลวงพ่อคูณ นะครับ ด้านหน้าจะเป็นสมเด็จ เป็นพระผงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทโธ นะ นี่นี่ลองทดสอบไลฟ์สดดูก็ยังมืดอยู่เลยก็ไม่ได้ไลฟ์สดต่อนะครับ ก็มานำเสนอเป็นคลิปวิดีโอให้ท่านได้ชมกันนะครับก็ไว้รอโอกาสต่อไปนะฮะ พยายามศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับ นี่ท่านได้ชมนะครับ หากชมแล้วชอบนะครับติดต่อเข้ามานะครับนะที่ id line นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง ศูนย์ หก สี่ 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 นะครับ องค์ต่อไปครับเป็น พระผงหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ให้ท่านชมนานๆนะครับ วัดบางคลานนะครับ นะพอให้ท่านชม นานนะครับส่วนใหญ่พระของผมเวลาเปิดไปแล้วก็ หลายๆท่านอาจจะ ชมไม่ชัด อะไรอย่างนี้ก็ติดต่อเข้ามาครับนะเราถ่ายรูปส่งให้ท่านดูได้นะครับโทรมาพูดคุยกันครับนะ องค์ต่อไปครับเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับ เป็นพระเก่านะฮะ นะครับ ก็ ชอบใจองค์ไหนก็สามารถโทรติดต่อมาได้เลยนะครับนะเรายินดีนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรครับวัดพิกุลทองนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จอีกองค์นะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อสวยนะครับเป็นเนื้อเก่านะครับเนื้อเนื้อแห้งนะครับ เนาะ ท่านลอง นี่คือด้านหลังนะครับ นี่ก็อีกองค์นะครับ อันนี้ก็เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรอีกองค์หนึ่งนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นะครับ ก็ว่าคงจะชื่นชอบบ้างนะครับหากท่านใดชื่นชอบนะครับสนใจอยากจะเช่าบูชานะครับติดต่อนะครับ id line นะครับด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง ศูนย์ หก สี่ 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 นะครับนะครับผมต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับ หากท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปต่อๆไปของผมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ